ก็จบลงกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีก คู่แรกประจำวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคมนะครับ โดยฟูแล่มเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับ ผลจบลงด้วยการเสมอกันที่ 2 ประตูต่อ 2 นะครับ โดยออกนำไปก่อนถึง 2 ครั้งจากมิโตวิชนะครับ ดาวซัลโวจากเดอะแชมเปี้ยนชิพ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับได้ประตูตามตีไข่แตกจากดาร์วินนูนเยสและโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับเป็นประตูตีเสมอ ต้องบอกว่าวันนี้ฟูแล่มเล่นได้ค่อนข้างมีระเบียบวินัยกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ยังมีจังหวะผิดพลาดที่ทำให้ลิเวอร์พูลฉวยโอกาสและตามตีเสมอได้นะครับ ก็น่าเสียดายนะครับสำหรับทางฟูแล่มที่ เกือบจะได้ชัยชนะอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเจอความเขี้ยวของลิเวอร์พูลนะครับ นัดนี้เพิ่งจะเป็นนัดแรกของทั้งสองทีมนะครับฤดูกาลนี้ก็ต้องติดตามดูกันยาวๆนะครับ ว่าฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลจะกลับมาเข้าที่เข้าทางได้หรือไม่ และฟูแล่มจะรักษาฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแบบในเกมวันนี้ได้อีกหรือไม่นะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับสำหรับเกมหน้าของทั้งสองทีมนะครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซส่วนฟูแล่มจะไปเจอกับวูฟแฮมตันนะครับ ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับพวกพี่ๆด้วยนะครับ ที่วันนี้ไม่สามารถเก็บ 3 แต้มแรกและนำเป็นจ่าฝูงได้ หากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆกับ Director of Football ครับ